อยากจะบอกนะคะว่า สะเทือนถึงกะโหลกเลยค่ะ คือมันสะเทือนแบบกึ๊ดอย่างเงี้ย คือ รู้สึกแบบโอ้โหทรมานมากอะ สวัสดีค่ะ ก็พบกับทีมอีกแล้วนะคะ วันนี้ทีมก็จะมาแชร์ประสบการณ์การผ่าฟันคุดกับทางโรงพยาบาล แล้วก็การผ่าฟันคุดกับทางคลินิกนะคะ ว่าความรู้สึกและความแตกต่างจะเป็นยังไงนะคะ อย่าลืมติดตามชมให้จบนะ โอเคค่ะอันดับแรกนะคะ ทีมก็จะมาบอกก่อนว่าทำไมทีมถึงได้มาผ่าฟันคุดนะคะ ก็คือตอนนั้นทีมไปคลินิกใช่ไหมคะ บอกว่าวางแผนการจัดฟันเนี้ย แล้วก็ให้คุณหมอตรวจช่องปากว่าเคสของทีมเนี่ย ต้องทำอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะ ก่อนจัดฟันนะคะ คือทีมเป็นทีมรู้ตัวอยู่แล้วว่าทีมเป็นคนที่บอกว่า ฟันล่างอะครอบฟันบนนิดนึง แล้วก็คางอะจะยื่นนิดนึง อะค่ะ แล้วทีเนี้ย คุณหมอก็เลยบอกว่า วิธีการแก้คางยื่นก็คือให้ทีมอะไปถอนฟันคุดออกทั้งสองข้างนะคะ เพราะว่าคุณหมอตรวจดูแล้วว่ามันน่าจะมีฟันคุดอยู่ค่ะ แล้วทีนี้ทีมก็เลยตัดสินใจนะคะ ไปผ่าฟันคุดกับทางโรงพยาบาลนะคะ ก็เลยวันนั้นก็เลยไปหาคุณหมอค่ะ <laughs> แล้วก็คือทีมไม่รู้จะพูดยังไงว่าแบบจะมาผ่าฟันคุดอะไรอย่างเงี้ย แล้วทีมก็เลย แบบพูดไปว่าแบบคุณหมอคะแบบว่าทีมรู้สึกว่าเจ็บฟันเอ้ยทีมรู้สึกว่าปวดเหงือกที่ข้างในสุดแล้วค่ะ คุณหมอช่วยตรวจให้ดูหน่อยได้ไหมคะว่ามีฟันคุดหรือเปล่าคะ และทีนี้คุณหมอก็เลยตรวจให้ แล้วปรากฏว่าก็ เจอฟันคุดค่ะ แล้วก็ทีนี้คุณหมอก็เลยบอกว่า จะผ่าไหมครับ ถ้าผ่าก็จะนัดวันให้อะไรเงี้ย แล้วทีนี้คือคุณหมออ่ะนัด ประมาณแบบ 2-3 อาทิตย์เลยอ่ะ คือแบบว่ามันนานอ่ะ แล้วทีเนี้ยทีมอ่ะ ตอนนั้นอ่ะทีมก็เริ่มจะแบบใกล้จะเปิดเทอมแล้วอ่ะ ก็กลัวว่าแบบว่าจะไม่ทันการแบบว่าไป จะจัดฟันอะไรเงี้ย ก็เลย ตัดสินใจแบบระหว่างที่รอใบนัดอย่างเงี้ย ระหว่างที่รอนัดหมอ ทีมก็เลยตัดสินใจไปผ่าฟันคุดที่คลินิกนะคะ ในคลินิกที่ทีมผ่ามา ก็คือที่คลินิกที่ทีมจัดฟันเนี่ยแหละค่ะ จำนวนเงินก็ 3,000 บาทนะคะทุกคน คือทีมรีบไงทีมก็เลยไป ทำการเดินเข้าไป แล้วก็บอกว่าคุณหมอคะวันนี้จะมาผ่าฟันคุดค่ะ คุณหมอเลยบอกโอเค แล้วก็แค่เตรียมบัตรประชาชนใบหนึ่งป่ะ ไม่แน่ใจนะว่าใช้บัตรประชาชนแต่ว่าเตรียมไปก็ดีค่ะ แล้วก็ พอเตรียมบัตรประชาชนไป เตรียมเงินไป พอ คุยอะไรเสร็จกับคุณหมอเรียบร้อยปุ๊บ แล้วคุณหมอก็ให้แบบว่าไปทำการผ่าได้เลยค่ะ คือทีมอะเป็นคนที่บอกว่าตั้งแต่เด็กอะคือจะเป็นคนถอนฟันเองอย่างเงี้ย คือแบบรอจนมันกดแบบรอจนแบบมันจะหลุดอยู่แล้วอะแล้วค่อยแบบดึงออกอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งแบบว่าไม่เคยแบบว่าฉีดยาหรือว่าแบบให้คุณหมอถอนฟันให้นะคะ ก็เลยแบบตอนแรกอะมันก็เลยไม่ชินไง แล้วขณะนั้นน่ะคุณหมอก็บอกว่าเอาผ้าตอนนั้นนอนอยู่ที่บนเตียงแล้วใช่ปะแล้วคุณหมอก็แบบเอาผ้าปิดหน้าปิดตาอะไรอย่างเงี้ยแล้วทีเนี้ยคุณหมอก็ทำการแบบว่าฉีดยาชาซึ่งทีมอะไม่รู้ว่าความรู้สึกของการฉีดยาชามันเป็นยังไงอะครั้งแรกอะทุกคนแล้วคือความรู้สึกมันเหมือนกับว่าคุณหมอใช้มีดอะ ใช้มีดค่อยๆกรีดลงไปที่เหงือกเราอะแล้วคือเราก็คิดในใจแบบฮะคุณหมอจะแบบไม่ฉีดยาชาจะไม่วางยาสลบก่อนเลยหรออะไรอย่างเงี้ยแล้วทีนี้แบบคุณหมอก็พูดว่าโอเคครับเสร็จแล้วฮะแล้วก็แบบอ๋อเมื่อกี้ฉีดยาชาคือแบบโอเครอดไปเพราะว่าเราเป็นคนกลัวเข็มไงคุณหมอก็โอเครู้สึกเป็นไงบ้างก็บอกคุณหมอรู้สึกชาแล้วโอเคคุณหมอก็มาทำการแบบมันความรู้สึกตอนนั้นมันแบบมันไม่เจ็บนะตอนที่คุณหมอเริ่มผ่าแต่ว่ามันจะรู้สึกเหมือนกับว่าเหมือนมีคนใช้อะไรสักอย่างมาเล่นกับเหงือกเราอะแต่มันไม่มีความรู้สึกอะแล้วทีเนี้ยคุณหมอก็ทำการผ่าแล้วก็แบบใช้เครื่องมืออะแล้วเหมือนกับว่าคุณหมอใช้ตัวคีบหรืออะไรสักอย่างอะ คือ คีบตัวฟันอะค่ะแล้วก็แบบค่อยๆคีบเสร็จแล้วก็แบบโยกอะโยกเครื่องมือนิดนึงแล้วก็ดึงออกมาเลยแค่นั้นเลยค่ะ คุณหมอก็ทำการปิดปากแผลแล้วค่ะแล้วก็ให้ทีมกัดสำลีไว้เนาะก็คือตอนนั้นนะคือมันรู้สึกว่ามันร้อนอะแล้วก็ตั้งใจว่าแบบอยากกินไอติมอะเราก็อยากกินอะพอแล้วทีเนี้ยยาชามันก็ยังไม่หมดฤทธิ์ใช่ปะแล้วก็ไม่รู้สึกอะไรอะก็เลยไปซื้อไอติมมาแล้วก็ มากินนะคะคือไอ้ข้างเนี้ยคือกัดสำลีไว้ส่วนอีกข้างนึงก็คือแบบพยายามแบบว่าเอาลิ้นอะ เลียไอติมแล้วก็กินไอติมนะคะสรุปก็คือกินจนหมดแล้วก็ พอใช้เวลากลับมาถึงบ้านก็ประมาณเกือบ1 ชั่วโมงแล้วค่ะแล้วรู้สึกว่ายาชาเริ่มหมดฤทธิ์แล้วค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เจ็บปวดมากปวดอ่ะมันรู้สึกปวดปวดแล้ว ก็กินยาไปนะคะแล้วคุณหมอก็สั่งห้ามไว้ว่า ห้าม ไอแรงๆแบบว่าห้ามบ้วนเวลาแบบว่าแปรงฟันอะคือห้ามบ้วนน้ำก็คือแบบให้อมแล้วก็ปล่อยห้ามเคี้ยวข้าวแล้วก็ห้ามกินอะคือห้ามใช้ฟักข้าง ลิ้นพันเนี่ยห้ามใช้ข้างเนี้ยคือห้ามใช้งานเลยอะก็คือแบบว่าคือ3วันแรกอะทีมกินโจ๊ก <laughs> กินโจ๊กทั้งหมด3มื้อเลยนะทุกคนคือแบบมันรู้สึกแบบ เอ้ยไม่อยากขยับมากอะแล้วก็คือรู้ไหมคือแบบว่าวันแรกอะหน้าเริ่มบวมแล้วเว้ยแล้วก็วันที่2ก็บวมวันที่3บวมคือบวมใหญ่มากอะคือถ้าแนะนำเลยนะคะถ้าใครอยากจะผ่าฟันคุดเนี้ยห้ามไปผ่าตอนที่ไปโรงเรียนนะ <laughs> ไม่อย่างนั้นนะอายเพื่อนแย่แน่เลยเพราะว่ามันบวมใหญ่มากนะทุกคนแล้วพอผ่านไปสัก 4-5 วันมันก็เริ่มยุบลงยุบลงจนหน้าก็กลับมาเป็นปกตินะคะแต่ว่า มันก็ยังปวดๆอยู่เนาะคุณหมอก็แบบว่านัดไปตัดไหมแบบประมาณ2อาทิตย์หรือ1อาทิตย์กว่าไม่แน่ใจนะแล้วก็สำหรับการไปผ่าฟันคุดที่โรงพยาบาลนะคะ พอถึงวันนัดอะคุณหมอก็โอเค นัดเสร็จปุ๊บแล้วก็ให้เราไปที่ไหนให้ไปรอที่ไหนอะไรอย่างงี้เสร็จปุ๊บพอขึ้นเตียงปุ๊บก็รู้สึกแบบ เคยฉีดยาชาแล้วใช่ไหมคะมันก็รู้สึกว่ามันก็เจ็บอะมันก็เจ็บนะตอนฉีดยาชาตอนที่คุณหมอทำการผ่าใช่ไหมคะ นี่แหละค่ะทำให้ทีมรู้สึกกลัวแบบการผ่าฟันคุดเลยเพราะว่าคุณหมอแบบ ใช้อะไรไม่รู้อะใช้เครื่องอะไรไม่รู้อะเพื่อแบบทำการผ่าฟันนะไม่ได้ผ่าเหงือกนะคือผ่าเหงือกเสร็จแล้วแล้วคือไปผ่าฟันอะ ให้มันออกเป็น2ซี่เพื่อที่จะ คีบขึ้นมาทีละซี่ก็คือแบบ โอ้โห อยากจะบอกนะคะว่า สะเทือนถึงกะโหลกเลยค่ะคือมันสะเทือนแบบกรึ๊ดอย่างเงี้ยคือ รู้สึกแบบโอ้โหทรมานมากอะขนาดฉีดยาชานะมันรู้สึกแบบสะเทือนอะคือไม่รู้จะบอกคุณหมอยังไงอะคุณหมอก็บอกโอเคเสร็จแล้ว1ฮะ <laughs> ตกใจคือคุณหมอยังมีอีกเหรอคะแล้วก็คุณหมอโอเคมีอีกโอเคเหลืออีกชิ้นหนึ่งนะแล้วก็คุณหมอก็ แบบใช้เครื่องแบบโอ้โห แบบเหมือนกับเป็นการขูดเลือดขูดเนื้อกันเลยนะคะทุกคนแล้วก็แบบค่อยๆแล้วก็คีบออกมาเขาก็ให้ทีมดูฟันที่คุณหมอ ผ่าออกมาค่ะก็คือ มัน ฟันหนึ่งซี่เนี่ยคือมัน หักครึ่งเลยอะคือแบบหักครึ่งเป็น2ท่อนเลยอะก็คือแบบเพื่ออะไรคะคุณหมอคือไม่เข้าใจคือแบบหยิบแล้วก็ดึงออกมาเลยไม่ได้หรออะไรอย่างเงี้ยแล้ว ทีนี้ก็โอเคก็เหมือนเดิมนะคะก็คือคุณหมออะห้ามพูดเยอะห้ามไอห้ามจามห้ามบ้วนปากแปรงฟันเสร็จให้อมแล้วก็ปล่อย ห้ามกินอะไรทั้งนั้นห้ามหัวเราะนะคะทุกคนก็คือแบบ3วันนั้นก็คือทรมานมากหน้านี่บวมแบบ เหมือนซาลาเปา10ลูกมาอยู่ด้วยกันในปากอะจริง แล้วทีเนี้ย ก็มาทำการ หมอก็ทำการนัด ตัดไหม ทีมใช้สิทธิ์บัตรทองนะคะ ก็เลยได้เสียแค่30 บาทเนาะโอเคค่ะทุกคนก็ได้รู้ไปแล้วเนาะว่าการผ่าฟันคุด กับทางโรงพยาบาลแล้วก็การผ่าฟันคุดกับทางคลินิกเนี่ยเป็นยังไงแล้วก็ความรู้สึกวิธีการทำของคุณหมอนะคะ ว่าเป็นยังไง ทุกคนก็พิจารณาเอาเองนะคะว่า อยากเจอประสบการณ์แบบไหนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะทีมก็ขอลาไปก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมนะ ขอบคุณสำหรับ คำแนะนำนะคะ ใครมีคำแนะนำอะไรเพิ่มเติมก็แชร์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย